เอาเลยครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมสติกเกนนะครับ <c oughs> หายหน้าหายตากันไปนานเลยนะครับช่วงนี้ผมก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับอยู่ๆก็คึกรับนั่งต่อกันดั้แบบโอ้โหต่อสบัดนะครับบวกกับเล่นเกมด้วยนะครับก็เลยค่อนข้างหายหนะ้า หายตาไปนานหน่อยนะครับก็ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับที่กดซับสไครต์ไว้นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวกันดั้มตัวที่มันควรรีวิวตั้งนานแล้วครับเออแต่ช่องเรานี่คงคอนเซปต์เดิมนะครับมาช้าแต่มานะเออี่คือก <c oughs> ันดั้มบาบาทอสอะไรนะลูปัสเล็กมั้งเออจำไม่ได้เดี๋ยวเอาใหม่ั่นก็คือกันดั้มบาบาทอสลูปัสเล็กนะครับเออก็ถูกแล้วแต่อยากพูดใหม่นะครับไม่รู้เป็นอะไรเออช่วงนี้เพลินเพียนนะครับ ก็เป็นกันดัมตัวที่เรียกว่าผมรอมาค่อนข้างเนิ่นนานอยู่นะครับเออกว่าเจ้าตัวเจะรีมาแล้วส่วนตัวเนะี่ยบาบาทอสเป็นซีรีส์ที่ราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต่อกันพานี่ก็แนะนำบาบาทอสเลยนะครับแต่ว่าระวังหักนิดหนึ่งเนี่ยการเก็บการดูแลรักษานี่ก็เออต้องระวังกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าบาบาทอสเน,นี่ย เดี๋ยวเจ้าตัวนี้จะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะฝากกดไลค์กดซับสไครห์ผมหน่อยนะเพื่อเพื่อที่จะเป็นกําลังใจในการทําคลิปต่อไปด้วยนะคเออแล้วตัวต่อไปก็อาจจะเป็น r า x ีเ r ก็ได้ตอนนี้ไล่ต่ออยู่โอเคเดี๋ยวไปดูหน้ากล่องกันเลยจะพูดยืนทรืไมวะ โอเคนะครับนี่ก็คือเจ้าตัวกล่องของเจ้าบาบาทอสลูปัสนับเออซึ่งมันไอ้ลูปัสเล็กต้องพูดคำนี้ด้วยเออซึ่งมันจะมีชื่อ i อรอนบัต Open เออโอม, <c oughs> มันออกเสียงยังไงไม่รู้เหมือนกันนะเออโอเพนโมบิสูดกันดั้มนับมันจะมีเขียนอยู่ตรงนี้เราก็จะมี HG นับนี่เป็นเรื่อง i อรอนบัตนะครับซึ่งผมมั่นใจว่ามันน่าจะอยู่ในซีซัน2นะเออผมยังไม่ได้ดูนะับแล้วก็ซีซันแรกเนะี่ยลืมไปแล้วด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูข้างกล่องกันเลยดีกว่านะให้ภาพมันชัดๆนิดนึดนงนะอันนี้ก็จะเป็นภาพ before after อะไรแบบนี้นะซึ่งเป็นตัวที่เขาจะโชว์ให้เราเห็นนะว่าถ้าแอคชั่นบาบลัตมีอะไรยังไงบ้างนะซึ่งตัวนี้ผมบอกก่อนนะผมค่อนข้างชอบมากเลยนะแล้วก็จะพูดว่างไงดีถ้าเห็นนิ้วหรือว่าตัวเท้าของมันไม่ใช่สีแบบสีที่ข้างกล่องโชว์นะผมคิดจะ อ่ซื้อผูกันมาแต้มเสียนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้างกล่องด้านสั้นนะครับก็จะเป็นเหมือนตัวหน้ากล่องนะค e รับมีท่าแอคชั่นผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าไอตัวเนี่ยไอตัวคล้ายๆกระเบนเนี่ยมันต่ออะไรยังไงนะครับซึ่งมันต้องหาของเล่นมาเพิ่มนะครับแต่ตัวผมเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนนว่าของเล่นเนี่ยต้องซื้อจากอะไรยังไงอ๋อเป็นพาร์ทเสริมโอเคเดี๋ยวไว้หาซื้อมาเล่นนะครับ แล้วจะมารีวิววีแล้วกันถ้ามันมาอ่าโอเคนะครับในส่วนหน้ากล่องก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับเฮจิเออจะเป็นประมาณเท่านี้นะครับสำหรับเจ้าบอบาทรสลูป,ปัดเล็กโอเคในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคู่มือนะครับซึ่งคู่มือนี่ดีมากนะครับผมลืมชื่อพระเอกไปแล้วที่เห็นผมไม่พูดเนะี่ยก็คือลืมชื่อมันจริงๆนะครับนั่นก็คือมิคาสกิโอการ์ดนะครับเออเดี๋ยวให้มันโฟกัสนะี่ซึ่งเป็นพระเอกของเจ้าเรื่องไอออนบัตนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่จําได้ว่านิสัยเนี่ยนะค่อนข้างนิ่งๆครับหน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเจ้าตัวลูปัสเล็กก็จะเหมือนในะอนิเมะนะครับเป็นข้อมูลทหารใน Google ก็จะมีนะหน้าแรกนะครับก็จะเป็นาการบอกแผงนะครับว่าแผงอันไหนใช้ไม่ใช้นะเออนี่แล้วเราก็กางออกนัดซึ่งมันค่อนข้างยาวนะครับ5้าแผ่น1 2 3 4 5สี่ห้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับให้มาหน้าสี เท่าที่เห็นหน้าข้อมูลเนี่ยจะมีอยู่2หน้านะคระับก็คือแบบนี้นะครับที่เหลือจะเป็นหน้าประกอบแบบหน้าสีแล้วนะเออเขาใช้ <laughs> เรียกว่าไงดีใจให้มันคุ้มค่าเออไหนๆก็ทําหน้าสีมันแล้ว, <sk ill> ลวก็จะเป็นประมาณนี้นะคู่มือไม่มีอะไรเยอะเออเพราะว่าดูหลายๆคิดว่ามันดูยืดเยื้อไปเนาะ <sk ill> โอเคก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะครับนี่เป็นท่าแอคชั่นที่เขาบอกโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วน <c oughs> ในส่วนของกันดั้มกันเลยดีกว่า โอเคนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวกันดั้มลูปัสนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะเออที่ตอนแรกคิดว่าจะรีวิวตัวไหนดีนะไม่ได้คิดจะเอาตัวนี้มารีวิวนะครับเออเพราะว่าของเล่นมันค่อนข้างน้อยจริงครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับซึ่งมันจะมีมือมาให้4แบบนะครับเป็นมือกำอาวุธนะครับทั้ง2ข้างแบบนี้เลยนะครับให้มาแบบนี้เลยอ่าก็จะเป็นมือกำอาวุธนะครับพาร์ทใช้อันเดียวกับในเจ้าตัวมือแบอยู่นะครับเนี่ย มือแบะอ่ะเราก็จะมีอาวุธบาบาทอสมาให้นะครับอันเดียวนะครับเออถ้าที่เหลืออยากได้เนี่ยต้องไปซื้อพาสเสอร์มเาเองนะครับแต่ว่ามันสามารถยืดเล่นได้นะครับเนี่ยยืดอ่าเห็นไหมมันก็จะอยู่ยงคงกระพันเลยครับเออซึ่งมันไม่ได้แบบล่นง่ายขนาดนั้น,นครับเออแต่ผมปรับสั้นไว้อ่ะเราก็จะมีเดี๋ยวแป๊บนึงนะ Few later. โอเคมันก็จะมีตัวฮิ้วมาให้นะครับแบบนี้อ่ะติดแล้วก็เราก็ไปติดกับตัวหุ่นนะครับอืมัมนน่าจะเล่นแบบนี้นี่แหละอ่ะมันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็ไปติดสักส่วนของบารบาทอสซึ่งผมจาไม่ได้ว่ามันอยู่ส่วนไหนนะครับเออจำไม่ได้จริงๆโทษที <laughs> เออโทษทีโทษทีโอเคในะส่วนต่อ,อไปนะก็จะเป็นหางนะมันหลุดออกมาเออผมยังไม่ได้ติดกาวไว้นะครับอ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับในส่วนของหางเอาไว้ติดกับแบคแพคนะครับเดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าแบคแพคมันอยู่ตรงไหนแสงเข้าโคตรเยอะเลยอะไรวะเนี้ยเดี๋ยวรีแสงลงมาหน่อยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของหางเป็นสติ๊กเกอร์นะครับไอส่วนเหลืองๆเนี่ยภาพไม่ชัดอีกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับต่อไปนะครับมาดูกันในส่วนของเจ้าตัวอาร์บาทอสแอนบัตของเรานะครับในส่วนของหัวเนี่ยจะพูดว่าไงดีทรงมันก็เป็นทรงบาบาทอสนะครับบาบาทอสลูปัส เออซึ่งจะพูดว่าไงดีวะผมอธิบายไม่ถูกแต่ว่ามันดูเท่กว่าเจ้าตัวที่ผมเคยเล่นมานะครับทั้ง2ตัวเออถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยย้อนกลับไปดูคลิปได้นะผมทำน่าจะทำคลิปแล้ว2ตัวมั้งจำไม่ได้เดี๋ยวไปย้อนดูคลิปตัวเองอีกทีโอเคแล้วก็ในส่วนหัวเนี่ยไม่มีลูกเล่นอะไรนะครับเออเนี่ยมันก็เป็นหัวเฉยๆเลยนะครับหมุนซ้ายขวาได้นะเนี่ย 3- 6 0หิ 360. ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ลำตัวนะครับก็จะเป็นไอ้นี่สัญลักษณ์ทีมนะครับจุดเด่นแม่งมีแค่นี้แหละที่เหลือก็ขยับได้แบบปกตินะครับเนี่ยเหงื่อขึ้นเหงื่อลงนิดหนึ่งนะครับแล้วก็หมุนซ้ายขวานะครับเดี๋ยวกางแขนออกหมุนซ้ายขวาแบบนี้นะครับได้แค่นี้นะครับในส่วนของหน้าอกไม่มีลูกเล่นอะไรนะครับอในส่วนต่อไปครับกระโปรงก็เฮจีปกตินะครับ ง้างขึ้นได้แล้วก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับกระโปรงข้างก็หมุนได้อิสระนะครับมันเป็นแบบวงกลมอ่ะแป๊บหนึ่งนะผมไม่ค่อยได้อธิบายกระโปรงเนาะถ้าคนดูเก่าๆจะรู้ว่าผมอธิบายอยู่นะครับมันเป็นวงกลมแบบนี้มันก็จะหมุนได้อิสระนะครับกับอีกแบบมันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านนะอะซึ่งไอหมุนอิสระอย่างนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับมันทําให้เราสามารถเนี่ยง้างขากันดมได้สุดนะครับ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะที่ผมแผ่นกล้องเออหมุนให้ดูเนะี่ยเออก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของกระโปรงรีวิวเร็วไปไหมก็ขอโทษด้วยครับเออมันไม่มีอะไรจริงๆตัวนี้โอเคส่วนต่อไปนะครับขาก็ยืดได้นะยกได้นะครับถ้าแอคชั่นค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากอ่าจุดขยับผมมองว่ามันค่อนข้างอิสระนะครับอืมไม่ได้แบบว่าฟลิกเยอะเหมือนเจ้าตัวอ่ากัสซัตริยาในคลิปก่อนนะครับอืมขา พับงอได้แบบนี้นะครับไม่สุดนะครับไปไม่สุดเดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยเออนี่ประมาณนี้ครับมันเอ้ยมันติดไอ้นี่นี่ว่าเออข้างหลังอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ครับไม่สุดอยู่ดีนะครับเนี่ยหันมุมนี้ดีกว่าเออผมก็งง่ชยไปหมุนอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของขานะครับอืมลูกเล่นไอพ่นอะไรด้านหลังไม่มีนะครับอืมถ้าบางตัวมันมีอ่ะเออเลยหมุนมาให้ดูนะครับแล้วก็ เท้าหมุนได้อิสระอยู่นะครับเนื่องจากมันไม่มีไอตัวกระโปรงไอ้นั่นอ่ะมันไปล็อกกับตรงนี้มันจะมาล็อกกับตรงเท้าแทนนะครับมันเลยทําให้เท้าเนะี่ยสามารถเล่นได้อิสระเลยนะครับเนี่ยหมุนนสายขวาอะไรแบบนี้ได้ปกติเลยนะครับจริงๆตรงนี้จะมีสติกเกอร์สีเหลืองนะครับเออแต่ผมคิดจะทาเอาเดี๋ยวไปซื้อสีทามิย่ามานะครับอื เอามาทําเอานะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของขาส่วนต่อ,อไปนะเป็นแขนนะครับซึ่งเดี๋ยวขยับให้ดูนะครับว่ามันขยับยังไงได้บ้างนะยกอย่างนี้ได้นะครับอืมแต่ชูขึ้นไปไม่ได้แล้วนะอย่างง้างเกินนะครับแต่ว่าเราสามารถหมุนมาได้อย่างนี้นะครับอืมก็พูดง่ายๆหมุนได้ 3- 6 0นะครับเออถ้าตรงไหนมันดูฝืนๆเนี่ยก็อย่าไปฝืนมันเยอะนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนบาบาทอสเนี่ยจะพูดว่าไงดี ไอตรงนี้มันชอบมาติดกับไอตรงข้อไหล่เรานะเออถ้าเราหมุนเล่นแบบไม่ดีอาจจะหักได้นะครับอันนี้คือควรระวังนะแล้วก็การพับงอนะครับพับไปได้ประมาณนี้นะครับก็คือไม่ค่อยสุดเท่าไหร,ร่นะแขนหมุนได้นะครับต้นแขนหมุนได้ตรงอารม์ไม่มีให้หมุนนะครับเนื่องจากมันเป็นลูกเล่นตรงนี้่าน้างออกมาได้นะครับนี่นี่อันนี้คือลูกเล่นของแขนมันนะมีอย่างเดียวเลย แล้วก็ปิดกลับไปนะครับจริงๆไอตัวพาร์ทเสริมที่ผมบอกอะที่มันจะเป็นไอกระบองเล็กๆอเอามาติดกับไอตัวนี้เอานะครับเนี่ยตรงเนี้ยเออซึ่งอันใหญ่ก็ติดได้นะครับแต่ว่ามันหนักเกินไงมันต้องใช้อันเล็กนะครับที่เป็นพาร์ทเสริมอะเอามาใส่นะครับม,มันจะดูเท่แล้วก็พับเก็บนะครับอุ้ยพับเก็บให้มันสุดอ่าแล้วก็ปิดอุ้ยดังกึกเลยหักไหมเนี่ยโอเคไม่หักนะครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เอามือหมุนได้นะครับอืม แต่มันเหนียวหน่อยผมจําไม่ได้เหมือนกันว่าไปทําอะไรให้มันเหนียวหรือเปล่าอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของมือนะครับอืมซึ่งตัวนี้ไม่มีอะไรเยอะเลยจริงๆนะครับอย่างที่ผมบอกอืมคือลูกเล่นมันเนี่ยทื่อๆเลยนะครับแต่ว่ามันสวยนะเออส่วนตัวมันเท่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของไอลูปัสเล็ก Yeah, I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you. โอนะครับมาถึงในส่วนของการคุยหลังประกอบนะครับเออก็จะเป็นการให้คะแนนเล็กๆน้อยๆน,นะครับว่าเจ้าตัวนี้จะได้เท่าไหร่จากผมนะครับซึ่งอ่า จะพูดว่าไงดีมันอยู่ที่คุณผู้ชมจะคิดด้วยนะครับเออเพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบบาบาทอรนะครับแต่ส่วนใหญ่อาจหลายคนก็ชอบนะครับโอเคเดี๋ยวคะแนนขึ้นมาเลยนแทเพ็มแหละคะแนนถ้าคุณผู้ชมเห็นเนะี้ยก็อาจจะเห็นว่ามันสูงนิดหนึ่งนะครับ <c oughs> ยังไงดีเจ้าลูป,ปัสเล็กนี่เป็นตัวที่ผมชอบนะบผมก็เลยอาจจะให้มันแบบค่อนข้างเยอะนิดนึงนครับแต่ว่ามันจะมีพวกเรื่องเล็กๆน้อยๆน,นะครับที่ติอย่างแรกนะครับที่อยากะติก็คือ จะพูดยังไงดีอเขาเรียกว่าของเล่นมัน้งเออพวกของเล่นหรือลูกเล่นมนันอะน้อยไปหน่อยนะครับแบบว่ามันเป็นตัวทื่อๆเลยแทบไม่มีอะไรเลยนะครับซึ่งมันจะพูดว่าแบบเล่นแล้วเบื่อง่ายก็ได้นะแบบแอคชั่นท่าไม่กี่ท่าแล้วเราก็เบื่ออะไรแบบนี้นะครับ เออซึ่งถ้าใครไม่ได้ซีเรียสอะไรแบบว่าเอ้ยกูซื้อมาเก็บสะสมตั้งโชว์เฉยๆนะครับอะไรแบบนะี้มันก็อีกเรื่องนะครับแต่ว่าสําหรับคนที่แบบชอบเอาไปแอคชั่นเอาไปเล่นอะไรแบบนี้นะก็อาจจะซีเรียสนิดหนึ่งนะเพราะว่าเจ้าตัวมันของเล่นน้อยแล้วก็แบบลูกเล่นน้อยจริงๆนะก็อยู่ที่คุณผู้ชมจะชอบไม่ชอบมันก็อีกเรื่องนะครับสหรับเรื่องนี้อันนี้ขอติดนิดหนึ่งนะเรื่องของเล่นน้อยนะครับในส่วนของดีไซน์หรือรูปร่างหรือเรื่องสีเนี่ย ถ้าเทียบราคาหรือว่าตีว่าเออเจ้าเนี่ยมัน h ฮนะอะไรแบบเนี้มันค่อนข้างที่จะทําออกมาได้ดีมากๆเลยนะในส่วนตัวของผมนะเออถ้าถามว่าผมจะอวยให้ซื้อไหมก็แนะนําซื้อมาเก็บน่าจะดีที่สุดนะสําหรับเจ้าตัวนี้นะถึงแม้จะไม่เคยดูอันบัตรอะไรเลยก็ตามนะแต่ว่าตัวนี้มันเท่นะซื้อมาเก็บไว้หน่อยก็ดีนะ ซึ่งใครจะชอบไม่ชอบอยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็รบกวนคอมเมนต์แบบสุภาพเต่ส่วนใหญ่ช่องผมคนคอมเมนต์สุภาพเยอะเนาะโอเคเอาเป็นว่าสําหรับตัวนี้นะครับใครที่กําลังมองหานี่ก็แอบ,บส้มน่าจะยังมีอยู่นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเลิกรีไวหรือยังเพราะช่วงนี้ช่วงที่ผม กำลังจะปล่อยคลิปเนี่ยมันรีวิวไฟเตอร์เป็นส่วนใหญ่นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายไปมากกว่านี้แล้วนะสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไรหรือเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็รอติดตามไว้ละกันสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย